ชื่อรัตนันบุญลอยนะคะ วันนี้น้องขวัญก็มาพาเพื่อนๆแรป1ถึง50กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เลขถึง 50 กันนะคะ เรียนบ่อยๆก็ได้รู้ว่าเปิดเทอมมาก็ได้ไม่ลืมนะคะ